สวัสดีครับเหล่าสาวกเพจทีเด็ดศาสดา เจอกับหน้าศาสดาฮอตแน่นอนจะมีของดีของเด็ดมาฝากกันอีกแล้ว นี่ก็จะเป็นค่ำคืนเขาดาวกันเลยแต่พรีเมียร์เขาไม่ได้หยุดเตะนะครับ เขามาแจกของขวัญปีใหม่กันเลย ศาสดาฮอตเลยรับหน้าที่มาแจกของขวัญปีใหม่ มาคนเดียวครับนาฮัทไม่ได้มาด้วยไม่เป็นไร แน่นอนผมใส่เสื้อตัวนี้มา จะเป็นคู่ไหนไปไม่ได้ ก็จะเป็นนิวคาสเซิลเปิดรังเซนต์เจมส์ปาร์คต้อนรับการมาเยือนของ หงแดงลิเวอร์พูลนั่นเอง เตะกันดึกหน่อยคู่นี้นะครับ ก็ดูแล้วช่วง Boxing Day เป็นยังไงกันบ้างแต่ละคน ก็ต้องบอกว่า มีพลิกมีผ้าป่าคว่ำ มีทุกเหตุการณ์มีสะดุดกันเป็นทิวแถว แม้กระทั่งลิเวอร์พูลเกมที่แล้วก็ไปสะดุด ทิ้ง3แต้มแบบน่าเสียดาย เสมอกับเวสต์บรอมวิช1-1 ดูรูปเกมแล้วไม่น่าจะเป็นไปได้เลยครับที่ออกผลเสมอ อย่างน้อยลิเวอร์พูลควรชนะ 2-0 แต่อย่างว่า มันตรากตรำกลำศึกหนักกันเหลือเกินช่วง Boxing Day เนี่ย ใครไม่แน่จริงใครยืนระยะไม่ได้ บอกได้เลยว่าจอดไม่ต้องแจวครับช่วง Boxing Day เนี่ย มันเป็นการ พิสูจน์ เขาเรียกว่าศึกครั้งนี้มันหนักสำหรับพรีเมียร์ทุกปีที่ช่วง Boxing Day มันจะเตะกัน 3-4 แมตช์ติดภายใน 10 วันอย่างเงี้ย ถ้าทีมไม่แน่จริง ผู้จัดการทีมไม่เก่งจริง rotation ไม่ดีจริงก็จะเกิดเหตุการณ์สะดุดได้แต่โอเคล่ะลิเวอร์พูลถือว่าในพรีเมียร์ลีกนะครับ6 เกมหลังสุดเนี่ยก็ยังไม่แพ้ใครเสมอ3ชนะ3เหตุการณ์อย่างนี้ก็ยังดูดีอยู่ก็ยังอยู่หัวตาราง เป็นจ่าฝูงเหมือนเดิม สำหรับนิวคาสเซิล เกมที่แล้วในช่วง Boxing Day เนี่ย ไปพ่ายให้กับแมนซิตี้มา0-2 ก็ถือว่าตามรูปเกมตามหน้าเสือ นิวคาสเซิลก็อยู่อันดับ 14 ลูกทีมของสตีฟบูธก็ดูแล้วน่าจะมีปัญหานิดหน่อย เพราะว่าตัวเก่งอย่างอลันแม็กซิแมงก็ยังเจ็บอยู่จอนโจเชวี่กองกลางจอมเก๋า ก็ยังเจ็บอยู่ ไม่แน่ใจว่าเกมคืนนี้31 ธันวาคม จะกลับมาทันหรือเปล่า ก็เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันว่าจะจัดตัวกันอย่างไรแต่ถ้าให้ ศาสดาฮอตชี้ทาง ดูแนวทางให้แล้วก็เดาได้เลยว่าลิเวอร์พูลจัดเต็มครับเพราะลิเวอร์พูลเสมอ กับเวสต์บรอมมาเกมที่แล้วเนี่ยทำแต้มหายไปอย่างน้อยก็ตีว่า2คะแนนแทนที่จะเก็บ3คะแนนทิ้งคู่แข่งยาวๆ ทิ้งรองจ่าฝูงยาวๆเพราะฉะนั้นนัดนี้จัดเต็มแน่นอนคล็อปต้องใส่สุด3ภาษาในเกมรุกก็น่าจะเป็นของเดิม ฟีร์มิโนซาร่ามาเน่น่าจะมากันครบ เพราะฉะนั้นดูแล้วต่อให้เล่นในบ้านของนิวคาสเซิล น่าจะต้านไม่ไหว แต่อาจจะไม่ถึงขนาดยิงกันยุ่ยยิงกันยับ สกอร์น่าจะออกหน้าเบียด ดูแล้วผู้มาเยือนอย่างลิเวอร์พูลน่าจะทำได้ดีกว่า มีสิทธิ์ชนะได้ด้วยสกอร์เบียดๆที่2-1 หรือ 3-2 แล้วก็รั้งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกต่อไป เพราะฉะนั้นถ้าใครตามดูเห็นคลิปนี้ รับของขวัญปีใหม่จากศาสดาฮอตไปเลย อยู่ไปเลยครับยาวๆ ผู้มาเยือนค่ำคืนเขาดาว 31 ธันวาคม ลิเวอร์พูลหงแดงผู้มาเยือนดีกว่าแน่นอน ชนะแน่นอนครับ โชคดีเฮงๆนะครับ